สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะครับสีใหม่ลายใหม่นะครับของ Honda Wave 110 นะตัว ล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2023 นะตัวนี้เป็นสีใหม่นะฮะลายใหม่นะฮะตัวนี้จะเป็น สีขาวแดงนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นเดียวนะฮะที่เป็นเบาะแดงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีขาวนะฮะตัดสีแดงนะฮะ สีแดงนี่จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่กำลังจะออกรถถ้าพร้อมแล้วลุย จุงกะสวัสดีแม่เอาบองปโอนกรุบกรุบขเนียเด้อบาทเด้อ สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Wave 110 นะตัวล้อแม็กนะฮะตัวนี้จะเป็นสีใหม่ลายใหม่นะครับล่าสุดเลยนะฮะปี 2023 นะตัวนี้จะเป็นสีขาวแดงนะครับตัวนี้สีแดงนี่จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้ก็ทำสัญญาผ่านแล้วนะครับวันนี้คันนี้นะครับวันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับว่าตอนนี้ราคา รวมจดทะเบียนนะฮะของเวฟ110นะฮะตัวล้อแม็กลายใหม่ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เป็นราคาโปรโมชั่นเดือนพฤษภาคมนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ กำลังมองหารถใช้งานนะฮะหรือว่าจะออกให้ลูกให้หลานนะฮะไปโรงเรียนนะฮะหรือว่าจะออกใช้เองนะครับ วันนี้ก็มีตัว110นะฮะ ตัว 2023 นะฮะตัวนี้จะเป็นในส่วนของระบบไมล์นะฮะระบบไมล์นี่ก็เหมือนเดิมนะฮะเป็นระบบไมล์แบบ อนาล็อกนะฮะหรือว่าแบบเข็มนะฮะเกจน้ำมันระยะทางนี่เป็นแบบเข็มนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะส่วนกุญแจนี่จะเป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะฮะตัวนี้สีแดงนี่จะเป็นแดงออกด้านๆนะฮะสีขาวนี่จะเป็นสีขาวเงานะฮะ เนื้อสีแดงนี่ตัวเดียวกับตัว PCX เลยนะครับผมนะตัว PCX ABS นี่สีแดงออกด้านๆแบบนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่นะครับนี่ฮะสติกเกอร์ใหม่ล่าสุดนะฮะปี 2023 นะฮะแล้วก็ ลายใหม่ล่าสุดนะฮะของปี 2023 นะฮะก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะก็จะมีเพิ่มนะฮะจาก 2022 นะฮะ2022 นี่มีอยู่ 3 สีนะฮะแต่ว่า 2023 นี่มีอยู่4สีนะฮะตัวนี้จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะฮะ นี่ฮะสวยงามนะฮะ ตัวนี้รถผลิตวันที่ 15 พฤษภานะครับส่วนวันนี้วันที่ 18 นี่ลูกค้าทำสัญญาแล้วก็ปล่อยเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ลูกค้าซื้อในราคาเงินสดนะครับผมนะตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจ่ายรับรถอยู่ที่ 47,900 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังหารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบ ประหยัดน้ำมันนะฮะราคาไม่สูงมากนะฮะก็แนะนำตัวเวฟ110ตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็จะขับเคลื่อนด้วยโซ่นะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับเครื่องยนต์110 cc 1 ลูกสูบ2 วาล์วนะฮะเป็นเครื่องยนต์แบบ PGM FI นะครับเป็นระบบหัวฉีดนะฮะ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปีนะฮะ ตัวนี้ก็มีให้เลือกทั้งหมดอยู่4สีนะฮะก็จะมีสีขาวแดงนะฮะดำแดงนะฮะสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะสำหรับตัวท็อปนี่มี4สีนะครับสำหรับ เวฟ110นะฮะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของล้อหน้านะฮะตัวนี้ดิสเบรกหน้านี่จะเป็น ดิสเบรกสีทองนะฮะปั๊มดิสก็จะเป็นแบบ1ลูกสูบนะฮะส่วนยางนี่ใช้ของวีระเบอร์นะฮะ นี่ฮะตัวยางใช้ของวีระเบอร์ก็เป็นระบบยางในอยู่นะครับเป็นตัว ล้อแม็กนะฮะล้อหน้านี่เป็นล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย5ก้านนะฮะตัวนี้ล้อแม็กหน้าหลังนะครับแต่ว่าระบบ ไมค์ก็ยังเป็นแบบสายอยู่นะครับผมนะฮะนี่ฮะสวยงามเลยนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของลายใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของล้อหลังนะฮะ ล้อหลังนี่จะเป็น ยางขนาด 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะครับ ส่วนระบบยางก็เป็นแบบยางในนะครับยังไม่เป็นเรเดียนนะฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กสีดำด้านนะฮะลาย 5 ก้านนะฮะ ยางนอกก็ใช้ของวีระเบอร์นะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ สวยนะครับสำหรับ สีขาวแล้วก็เป็นล้อแม็กสีดำนี่ผมว่าตัดกันดีนะครับแล้วก็จะมีสีแดงด้านตัดด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับนี่ฮะฝาครอบนี่จะเป็นสีดำนะฮะส่วน ฝาข้างนี่จะเป็นสีขาวนะฮะตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็นตัว R นะฮะ ถังน้ำมันนี่ก็สามารถจุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตรนะฮะถังใหญ่มากนะครับรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะรุ่นนี้ก็คือประหยัดสุดนะฮะในตัว Honda Wave แล้วนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม 1 ลิตรนี่สามารถขับได้ถึง 76 กิโลนะครับ เนี่ยท่อเขาก็ทำมาสวยนะครับฝาครอบท่อก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ดัมเบนะครับข้างหลังนะข้างหน้าดิสส่วนข้างหลังดัมนะส่วนโช้คก็เป็นโช้คคู่นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ นี่ฮะลายใหม่สวยนะครับสีขาวแล้วก็สติกเกอร์สีแดงนี่แล้วก็ตัดด้วยเบาะแดงอ่ะผมว่าสวยนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะถ้าใครสนใจถูกใจก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 47,900 บาทนะครับจ่าย 47,900 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆอยากทำประกันรถหายก็ทำเพิ่มได้นะครับปีละ950 บาทนะฮะ คุ้มครองก็ประมาณ 95% นะครับ ก็ถ้าเราเอาไปใช้นะฮะแล้วก็ใช้งานแบบเสี่ยงนะก็แนะนำให้ทำประกันรถหายนะครับหรือว่าเราใช้แถวบ้านทั่วไปนะไม่ทำก็ได้นะครับถ้าไม่ทำก็ จ่ายอยู่ที่ 47,900 บาทนะฮะ ส่วนของเงินดาวนะฮะตัวนี้ก็ฟรีดาวนะครับจ่ายรับรถอยู่ที่250 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ ค่างวดก็ประมาณ 1,800 นะครับ48 งวดนะครับดาวมากก็ผ่อนน้อยนะครับดาวน้อยก็ผ่อนมากนะครับก็เริ่มต้นอยู่ที่ 0% นะฮะส่วนดาวลูกค้าจะเพิ่มดาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เงื่อนไขลูกค้านะครับ ของเรานี่ขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ เงินสดก็จ่าย 48,000นะครับ มีทอน101นะครับ ก็คือจ่ายพร้อมโอนทะเบียนพรบอยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ สำหรับใครที่เคยซื้อหรือว่าเคยใช้รุ่นนี้นะฮะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าในแต่ละเขตในแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ เวฟ110ตัวใหม่ลายใหม่ล่าสุดฮะสีขาวแดงตัวนี้นะฮะส่วนที่นี่ก็ 47,900 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ อยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ